ผมกฤษดาโพไสจากบริษัท SC GRAND นะครับในตำแหน่งหัวหน้าแผนกวิศวกรรมนะครับ ผมชอบในสายวิศวกรรมโยธามาตั้งแต่เด็กๆละ จบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีในสาขาวิศวกรรมโยธา แล้วก็ต่อโทในสาขาวิศวกรรมโยธาที่มหาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี แล้วก็เป็นเอกวิศวกรรมโครงสร้าง โดยทำงานวิจัยเกี่ยวกับแผ่นดินไหวโดยตรง มีโอกาสได้ทำ thesis กับรองศาสตราจารย์ดรสุทัศน์ลีลาธวัฒน์นะครับ ซึ่งท่านเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็เป็นนักวิจัยเกี่ยวกับแผ่นดินไหวเนี่ยอันดับต้นๆของประเทศเรานะครับ หัวหน้าแผนกวิศวกรรมนะครับรับผิดชอบดูแลเกี่ยวกับงานวิศวกรรมทั้งหมดที่อยู่ในบริษัทออกแบบคำนวณโครงสร้างทำการคำนวณเสาเข็มให้กับบ้านทุกหลังให้คำปรึกษากับทีมงานก่อสร้างนะครับในการก่อสร้างทั้งหมด วัตถุดิบที่สำคัญก็คือเหล็กที่ใช้ในโครงสร้างบ้านของเรานะครับเป็นเหล็กมอกทั้งหมดนะครับก่อนที่จะนำเหล็กพวกนี้ไปใช้งานเนี่ยโปรโตคอลของโรงงานเขาก็จะนำเหล็กออกไปทดสอบกับมหาลัยก่อน ว่ากำลังดึงการยืดตัว elongation ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ในค่ามาตรฐานตามมอกถ้าผ่านค่าตามมอกปุ๊บเขาถึงจะเอาเหล็กล็อตเนี้ยออกไปใช้งาน บ้านของ SC GRAND ของเราเนี่ยถึงแม้ว่ากฎหมายจะบอกว่าไม่ต้องดูเรื่องแผ่นดินไหวก็ได้สร้างในกรุงเทพนะแต่ SC GRAND เราก็จะเพิ่มการดีไซน์บางอย่างเข้าไปเพื่อป้องกันแผ่นดินไหว เหล็กของเราที่จะใส่ลงไปในเสาเนี่ยก็จะมากกว่าปกติทำให้แข็งแรงกว่าครับ